บุญใหญ่พร้อมใจกันมาเพราะความศรัทธาในบุญกุศล
สู้ๆนะ เข้าพรรษาแล้วสู้ๆนะจ้าสาธุทุกคนอนุโมทนาใหญ่ก็ไม่เคยพลาดลูกสาวคนนี้
ที่วัดมหรรณพารามวรวิหารงานบุญช่วยคน กับพระท่านมหามงคลขันติธโรไม่ได้โมอ้างอิง
มาทั้งความชุ่มฉ่ำเย็นฉ่ำ
พระดังของคลังไม่มีสอนแต่ความดีมีแต่ความจริงโรงทานทุกวันช่วยเหลืออุดหนุนจุนเจือไม่เคยทอดทิ้ง ลูกศิษย์มากมายชายหญิงไม่เคยหยุดนิ่งช่วยเหลือผู้คน โควิดร้ายแรงยิ่งนักอยากได้ความรักสามัคคี
เจริญพรกับ ทุกท่านจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย
คนรวยเชิญมาช่วยกันมากน้อยแบ่งปันให้
ขณะที่พระเดชพระคุณจุดธูปเทียนและที่สำคัญนั้น
หากใครพอมีโอกาสขอบิณฑบาตมาช่วยเหลื
ทุนการศึกษา
อ
ที่ลูกนักเรียนทุกท่าน จะได้รับในครั้งนี้ พระเดชพระคุณนั้นได้
ผู้ใหญ่พร้อมใจกันมาเพราะความศรัทธาในบุญกุศล
มอบทุนทรัพย์ส่วนตัว ของพระเดชพระคุณ
วัดมห รณพารามวรวิหารงานบุญช่วยคน กับพระท่านมหามงคลขันติธโรไม่ได้โมอ้างอิง พระดังของคลังไม่มีสอนแต่ความดีมีแต่ความจริงโรงทานทุกวันช่วยเหลืออุดหนุนจุนเจือไม่เคยทอดทิ้ง ลูกศิษย์มากมายชายหญิงไม่เคยหยุดนิ่งช่วยเหลือผู้
สำหรับการเรียนธรรมในปีการศึกษาที่ผ่านมาก็โดยเฉพาะการเอาใจใส่การดูแลของพระเดชพระคุณในฐานะเจ้าสำนักเรียนแล้วก็อาจารย์ใหญ่สำนักเรียนแล้วก็โดยเฉพาะหรือว่า
โควิดร้ายแรงยิ่งนักอยากได้ความรักสามัคคี
อาศัยด้วยเหตุปัจจัยหลายอย่างครับจึงอนุเคราะห์ให้สำนักเรียนวัดมหานภารามนะครับ
คนรวยเชิญมาช่วยกันมากน้อยแบ่งปันให้ผู้ขัดสนหากใครพอมีโอกาสขอบิณฑบาตมาช่วยเหลือ คน
ที่พวกเรากลับไปทานได้ที่บ้าน เอาขออภัยกระเพาะปลานะครับทานกันได้ปลอดภัยนะครับกลับไปทานกันที่บ้าน ซึ่งในปีนี้ก็นะครับดังที่ท่านพระอาจารย์พระมหาสิริมงคลได้แจ้งแล้วว่าวันพรุ่งนี้ก็คือวันที่สิบห้ากรกฎาคมนะครับก็วันเป็นวันคล้าย
พระคุณจะได้ นำพาเราท่านทั้งหลาย บูชาพระรัตนตรัย
และลำดับต่อไปก็จะได้กราบอาราธนาท่านพระมหาโกศลธีรปัญโยเข้าถวายสักการะพระเดชพระคุณในนามตัวแทน พระมหาปริญญาผู้สอบผ่านขอกราบอาราธนาเป็นลำดับต่อไปครับ ปิ่นทองนะครับเป็นตัวแทนนักเรียนผู้เข้ารับทุนการศึกษานะครับในครั้งนี้ซึ่งก็เป็นนักเรียนจากโรงเรียนวัดมหรรณพารามในพระราชูปถัมภ์ เมื่อตัวแทนทั้งสามท่านได้
เรียน ตอบแทน ด้วยได้ไหม รับทุน ทุนมาแจกไป นะ ก็ เมื่อจัดงานขึ้นก็ครึกครื้นนะ ครึกครื้นดี จาก ไม่เคยทำงาน ข
อบารมีหลวงพ่อพุทธ
และสุดท้าย
มหามงคล
พระกพลกิติปัญโยซึ่งพระกพลกิติปัญโยนี้สอบผ่านในปีการศึกษาที่ผ่านมาทั้งนักธรรมชั้นโทและนักธรรมชั้นเอก
สีสมบูรณ์แสงทองช่วยดล สำเร็จได้คลายทุกปัญหา
และลำดับต่อไป
พระพุทธองค์เป็นที่พึ่งได้ทุกเวลา
ขออนุญาตเบิกตัวผู้กล่าวรายนามนักเรียน
ทุกกายทุกใจใครมาขอพรได้ดังใจต้องการ ชายแดนช่องจอม
เด็กชายวรวัฒน์มามะค่ะ เด็กชายกันนภัทรพิทักษ์ผลสกุลค่ะ
พระพ
เด็กหญิงวรดาสมคันพีค่ะ
ุทธรูปศักดิ์สิทธิ์และงามอลังการ ตั้งอยู่ที่ตำบลด่านฤศรี
เด็กหญิงวิภาพรกิติคุณาภรณ์ค่ะ ลำดับต่อไปจะเป็นธรรมศึกษาโทนะคะ มีจำนวนทั้งสิ้นแปดคนค่ะ เด็กหญิงกำสาร เด็กหญิงทันธิกาแก้วประกายแสงกูล เด็กหญิงพิมนาราเพิ่มสินวัฒนา เด็กจาเด็กชายกีรติศิลป์พรวรัตน์มงคล เด็กหญิงยานิสาสุขเจริญ เด็กหญิงทิศมนจริงสินประเสริฐ เด็กชายปองคูณพลเยี่ยมค่ะ เด็กชายธีรพัฒน์สุวรรณศรี เด็กชายวรเด็กชายจิรายุอมรรัตน์อมรรัตน์กุลชัย เด็กหญิงอาชิรยานดอนสิงห์ค่ะ น้องดินรอก่อน น้องดินรอก่อน เด็กหญิงศิวรรณมาศทิศแสงอ่อน น้องเฟรนรอก่อน รอก่อน เด็กหญิงนิชา เด็กหญิงนิชาภา เด็กชายเสริมศักดิ์วันทาดี เด็กชายธีรพลนามเมือง เด็กชายก้องภพมานแมน เด็กหญิงวรพิชาแก้วศรี เด็กหญิงซินซินเว เด็กหญิงพัชรมัยลูกชายภูมิพัฒน์สุวรรณศรี เด็กหญิงกัตพรนามเมือง เด็กหญิงธารินีภูมิลำเนา เด็กชายประภากรอัครมาศพรแจ่มประเสริฐ เด็กหญิงพิมชนกลิมปิยะโกศล
ขอบารมีหลวงพ่อพุทธมหามงคล
ของวัดมหารก็มีเพียงเท่านี้นะคะ
สีสมบูรณ์แสงทองช่วยดลสำเร็จได้คลายทุกปัญหา พระพุทธองค์เป็นที่พึ่งได้ทุกเวลา ทุกกายทุกใจใครมาขอพรได้ดังใจต้องการ ชายแดนช่องจอมอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์ของดีมีอยู่ทั่วถิ่นพระเกจิดังโบสถ์วัดวิหาร พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์และงามอลังการ ตั้งอยู่ที่ตำบลด่านวัดศรีสมบูรณ์แสงทองลำค่า มหามงคลพระพุทธ มหามงคล ศรีสมบูรณ์แสงทองงามล้น หากใครได้มาบูชา เหมือนได้ร่วมบุญทำนูบำรุงพระศาสนา ช่วยวัดได้พัฒนา